สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงของผู้ที่เกิดลัคนามิถุนราศีมิถุนนะครับ ให้ผลในช่วงของ 3 เดือนนะครับ ก็คือ เมษาพฤษภามิถุนาก็คือเป็นรายไตรมาสเลยเนาะคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ อันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับ โดยทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปเนาะก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ก็แล้วก็ นำ ไว้เป็นสำหรับกำลังใจแล้วก็ เป็น inspire นะครับในการที่จะเอาไปใช้ในชีวิตเนาะหรือเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่นะครับในกรณีถ้าเป็นคลิปในส่วนเฟสความรักเนาะหรือ ทั้ง2อันเนาะเพราะว่าดวงโดยรวม อันนี้เป็นเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรัก ส่วน ตัวที่เป็นความรักก็สามารถเอาไปใช้ในการที่แบบเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับน่าจะดีที่สุดนะครับอย่าเพราะด้วยความที่สเกลมันใหญ่เนาะ ไม่อยากให้อินเยอะนะครับเพราะว่า ดวงที่เป็นรายเดือนนะครับ โดก็ทำในส่วนของที่เป็นรายเดือนให้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถ้าจะลงรายละเอียดลงไปอีกนิดนึงก็อาจจะเป็น ดวงรายเดือนอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นไกด์คร่าวๆว่าในช่วง3เดือนนี้ทุกท่านจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เป็น Subscribe นะครับตอนนี้ก็ Subscriber ก็ประมาณ600กว่าแล้วนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากครับในช่วง3เดือนมานี้ก็หนักหน่วงเหมือนกันสำหรับโดนะครับก็ขอบพระคุณอีกจริงๆครับแล้วก็ฝากในเรื่องของ Community เนาะ ก็เพราะทุกท่านด้วยแหละครับที่ทำให้โดได้ Community มาก็ต้องขอบคุณมากครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์เพจด้วยนะครับ Facebook Page D.O.Activity นะครับโดก็จะแชร์ส่วนของคลิปจาก YouTube ไปลงที่เพจนะครับสลับกับ เอา คอนเทนต์บางส่วนเนาะที่ไม่ว่าโดจะไป Activity ตรงไหนเนาะก็จะเอามาลง vlog นะครับของทาง YouTube แล้วก็แชร์ไปที่ Community ของช่อง YouTube ด้วยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับทั้ง2ช่องทางนะครับแล้วก็คาดว่าในอนาคตนะครับว่าจะเอานิยายของตัวเองเนี่ยนะครับก็คือเอามาลงตรงในเฟซของ YouTube ด้วยนะครับ ก็เอาใจคนที่ชอบอ่านแล้วกันเนาะในส่วนของ Light Novel นะครับหรือเป็นนิยายแฟนตาซีอะไรอย่างนี้นะครับก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับในหลายๆช่องทางนะครับหลายๆแพลตฟอร์มนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเนาะ ในส่วนของลัคนามิถุนราศีมิถุนนะครับเป็นยังไงกันบ้างเนาะในช่วง3เดือนนี้นะครับไกด์คร่าวๆนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีของที่เป็นความรักรายไตรมาสอีกแล้วก็รายสัปดาห์อีกแล้วก็จะมีรายเดือนอีกนะครับ เริ่มกันเลยนะ ชาวมิถุนเป็นช่วงเวลาที่คุณ ให้ความสำคัญกับการ อ่ะบางคนบางกรณีเป็นการยกย้ายถิ่นฐาน1บางคนบางกรณีเป็นการเรียนรู้อะไรเพิ่ม ต้องบอกแบบนี้เลยครับเพราะว่าเท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะเพราะเหมือนกับว่าเป็นลักษณะของการที่คุณไม่ค่อยอยู่ติดกับที่ และเป็นการที่จบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะไปเริ่มอีกสิ่งหนึ่งเป็นลักษณะแบบนี้ได้ด้วยนะครับบางคนมันเหมือนกับว่า ต่อสู้กับ เขาเรียกว่าอะไรคำสบประมาทเยอะนิดหนึ่งก่อนหน้านี้นะหรืออาจจะเป็นช่วงนี้เลยช่วงที่ คลิปกำลังออกเลยนะครับก่อนหน้านี้ มันเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างสู้กับอุปสรรคมาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับแล้ว มันขึ้นมา2ใบเลยนะครับเป็นเลข6เนาะแต่มันเหมือนกับว่าคุณสู้มาตลอดแล้วมันเหมือนผลลัพธ์อะมันใกล้จะแสดงผลออกมาได้ละ อย่างเป็นชัดอย่างเป็นรูปธรรม นะครับบางคนได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยค่อนข้างสนับสนุนหรือ support มาดีบางคนมีแนวโน้มในเรื่องของการปิดโปรเจกต์หรือปิดอะไรบางอย่างได้หรือบางคนอาจจะเพิ่ง อยู่ในช่วงของการผันออกมาจากงานที่ทำงานเดิมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันมีขึ้น Justice ขึ้นมา ขึ้น The Moon ด้วยนะครับก็อย่างที่บอกเนาะมันอาจจะมีคุณอาจจะ เตรียมความพร้อมในการที่จะย้ายไปที่ใหม่ บางคนมีในเรื่องของการสมัครงาน มีนะครับมีและพูดตรงๆบางคนมีในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศด้วยอันนี้ก็ต้องมองตรงๆนะครับเท่าที่เห็นนะ เพราะว่าแนวโน้มอ่ะมันขึ้นมันมี The World ขึ้นมานะครับแล้วก็ พอไปดูใบสรุปอะครับบทสรุปคือเป็น King of Cups และทีนี้มันพอดูขยายมาอีก3ใบเป็นลักษณะของคนที่เขาจะไม่เหมือนจบอะครับจบแต่คำว่า death เนี่ยไม่ได้แปลว่าตายอย่างเดียวนะไม่ใช่นะมันแปลได้ว่าเป็นลักษณะของคนการต่างประเทศได้ด้วยนะครับ แล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณน่ะจะบางคนน่ะได้มีแนวโน้มที่จะได้ทำงานที่ต่างประเทศมากกว่าที่ไทยถ้าไม่ใช่งานที่เป็นของต่างประเทศก็จะเป็นการดิว ที่ต้องใช้ภาษาค่อนข้างเยอะ ออนไลน์ก็ได้งานเซลล์ก็ได้นะหรืองานที่เป็นเกี่ยวกับประกัน วินาศภัยเนาะหมอแพทย์พยาบาลอะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับความเป็นความตายของคนนะครับค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกันและงานที่ต้องใช้ภาษางานที่เป็นบริษัทข้ามชาติก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับ ลัคนามิถุนราศีมิถุนนะครับช่วงนี้ บางทีมันเป็นลักษณะ บางคนบางกรณีนะอาจจะเป็นการที่ไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยก็ได้หรือมีความคิดที่อยากจะไปแต่ ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณก็สองจิตสองใจนะ เดี๋ยว High Priestess ขึ้นมาคือมันเหมือนกับว่าคุณอ่ะค่อนข้างที่จะโฟกัสกับการ 1เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบางคนเป็น plan ในเรื่องของการเรียนต่อบางคน plan ในเรื่องของการ make money ซึ่งค่อนข้างกังวลเรื่องต่างนะครับว่าจะอยู่หรือจะไปอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอ่ะอาจจะต้องไปสมัครงานในที่ที่เขาต้องการ skill ค่อนข้าง สูงนิดนึง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้าง ต้อง push ตัวเองอ่ะ ต้อง push ตัวเองขึ้นมาแบบว่าทำให้ตัวเองแบบ active ตัวเองให้มากกว่านี้นะครับ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเดือนนี้เป็น ช่วง 3 เดือนนี้มันค่อนข้างจะหนักเหมือนกันสำหรับคุณนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้เนาะ ในช่วงเมษาก่อน ในช่วงเมษาที่โดเห็นนะ อย่างแรกโดมีความรู้สึกว่าหลายคนน่ะค่อนข้างที่จะ เจอปัญหาเรื้อรังมานานนะครับ มันมีการจบ บางสิ่งเพื่อเริ่มบางสิ่ง บางคนน่ะมันมีในเรื่องของ จบวัฏจักรอะไรบางอย่างด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความสัมพันธ์ไม่ดีนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย มันมีการจบเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มันมีในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะครับ โดยมีความรู้สึกว่าบางคนน่ะอาจจะมีการปลดหนี้ได้อะ ในแง่ดีนะ มันเหมือนกับว่าคุณปลดหนี้ได้ แล้วคุณเหมือนมีตังเก็บมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ในช่วงเดือนเมษาที่ คลิปกำลังอัดอยู่หรือกำลังจะเข้าสู่ในช่วงของเดือนเมษาเนาะ คุณจะได้มีตังเก็บ คุณจะ make money ได้มากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วพอมีตังเก็บ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะ มันก็ยังไม่ได้แบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็ม 100% เนาะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า มันเหมือนเป็นการแบบบางคนนะ มันเป็นลักษณะของการที่ว่าอึดอัดจากจุดเดิมๆอ่ะ มันก็เลยอยากจะย้ายออกไป อยากจะ move ออกไปจากจุดเดิมอะครับด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง มันค่อนข้างอึดอัด เหนื่อยแล้วอึดอัด แต่ถามว่าสู้แล้วก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นนะครับ ในช่วงไตรมาสนี้ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไม อย่างแรกก่อนเนาะ คุณไปก็จริง แต่ว่ามันเหมือนกับว่าบางคนอ่ะมันมีแบบงานที่ไม่ต้องหยุด งานที่ไม่หยุดติดกับที่จริงๆนะ ในช่วงพฤษภา คือเมษามันเป็นลักษณะของการที่ว่า พยายามปรับให้มันเข้ารูปเข้ารอยอะครับ แล้วทีเนี้ยพอต่อเข้า พฤษภาเนาะ คุณกังวล ลึกๆคุณกังวลมากเลย อันนี้นะซับซ้อนขึ้นมานะครับ แต่ถามว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณก็จะพยุงมันไป ประคับประคองมันไป จนกว่า จะหาจับหลักที่มั่นของคุณได้อะครับ คือมันใกล้จะสำเร็จแล้ว แต่อีกนิดเดียว มี Three of Wands กับ Knight of Cups ขึ้นมาครับ ในช่วงพฤษภามันเป็นการ เรียกว่าเป็นการบุกเบิกและการเริ่มอะไรในระยะยาวเหมือนกันนะครับ พอต่อเข้ามิถุนาในเรื่องของการเงิน ก็ต้องบอกว่ามีการติดต่อในเรื่องของการเงินเนาะ Three of Pentacles Two of Wands แล้วก็ King of Swords มันมีในเรื่องของบางคนน่าจะมีการในเรื่องของการสมัครงานอะไรนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็นถ้าก่อนหน้านี้นะมันมีในเรื่องของ บางคนอาจจะยื่นไว้แล้วมันกังวลนะแต่คิดว่าผลลัพธ์ outcome เนี่ยมันน่าจะออกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แหละนะครับ ซึ่งถามว่า บางคนก็คล้ายๆกับราศีเมษเหมือนกันคืออาจจะจับมากกว่า1จ็อบ เป็นลักษณะนี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะทำงานที่เป็นเกี่ยวกับต่างชาติอย่างที่โดบอกเนาะ งานที่ต้องใช้ภาษาหรือต้องติดต่อกับคนที่ทางออนไลน์อะไรเงี้ยค่อนข้างเด่นนะครับ เป็นลักษณะแบบยูทูบเบอร์หรืออะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกันก็มีเหมือนกันก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ หรืองานที่ต้องแบบ เน้นการทำงานออนไลน์ work from home นู่นนั่นนี่อาจจะด้วยสถานการณ์ด้วยเนาะ สถานการณ์โลกอะไรเงี้ย ก็มีส่วนนะครับก็แปลได้อย่างนี้เหมือนกันเดี๋ยวขอแยกขยายเรื่องการงานนิดนึงนะว่าเป็นยังไงนะครับภาพรวมนะ เพราะเดี๋ยวในรายเดือนโดก็จะเปิดแบบนี้เหมือนกันในส่วนของรายเดือนเนาะ The Tower ขึ้นมา มันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็บางคนมีเกณฑ์ใช่จริงๆด้วยบางคนน่ะมีเกณฑ์ได้ทำงานใหม่แล้วก็เป็นงานที่ ก็เป็นงานออฟฟิศงานให้บริการคนงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้ย งาน graphic designer อะไรอย่างเงี้ย พวกทำกราฟิกพวกทำงานที่ต้องใช้ความคิดอะงานสร้างสรรค์งาน นักเขียนนักล่ามพวกแปลพวกอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นงานที่เน้นในเรื่องของการบริหารคนอะ คือเขียนคอนเทนต์เขียนข่าวอะไรอย่างเงี้ยคอลัมน์อะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันหรือเป็นคนที่ลักษณะว่า ระดับบอร์ดอะผู้บริหารอะไรเงี้ย แล้วต้องใช้บุคลิกภาพตัวเองอะไรเงี้ย แล้วเป็นงานที่เข้าสังคมงานให้บริการคนงานเครื่องดื่ม อาหารอะไรเงี้ย ก็มีเหมือนกัน งานที่ต้อง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เป็น เดี๋ยวนะมันเป็นงานที่ลักษณะของเหมือนแบบ ให้บริการคนละหนึ่ง เครื่องดื่มเครื่องของกินของบริโภคของใช้อะไรเงี้ย เป็นลักษณะนั้นก็ได้เหมือนกันหรือเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดเยอะงานที่ต้องวิเคราะห์งานที่ต้องให้ความละเอียดละเมียดกับมันนะครับประมาณนั้นเนาะขอโทษทีพอดีอ่านช้าไปนิดนึง นะครับโอเค Four of Swords อันนี้การเงินนะ แต่การเงินคุณเนี่ย มันจะคล่องตัวในช่วงคิดว่าน่าจะต่อเข้าพฤษภาการเงินคุณน่าจะฟื้นตัว ใช่ แล้วมันมีในเรื่องของการพูดคุย 3 เหรียญก็ขึ้นมาเหมือนกันเลย ใบสุดท้ายและขึ้นมาตรงเดือนมิถุนา คิดว่าน่าจะมีในเรื่องของการเงินเข้ามา คุณน่าจะ มีการพูดคุยหรือเจรจาในเรื่องของการเงิน บางคนนะ อาจจะมีการสมัครงานแล้วก็อาจจะมีการบางคนอาจจะถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนงาน มันเป็นลักษณะของการที่ได้ค่าคอมมิชชั่น ได้ค่าอะไรอย่างเงี้ยเพิ่ม ดีนะครับ คือการเงินมีลักษณะของการที่น่าจะฟื้นตัวในช่วงพฤษภาต่อเข้ามิถุนาไปแล้ว แต่ถ้าจะฟื้นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยโดมีความรู้สึกว่ายัง แต่มิถุนาโดว่าไม่พร่องในเรื่องของการเงิน ความรักครับ Seven of Cups Five of Swords The Empress King of Swords Knight of Swords แล้วก็ Knight of Wands อย่างแรกก่อนเนาะ คนโสด เสน่ห์แรงมาก <laughs> เสน่ห์แรงมากๆ แล้วคนที่เข้ามามากกว่าหนึ่ง แต่คุณจะใจเย็น คุณจะไม่ค่อยผีผาม แต่คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาหาคุณอ่ะ จะค่อนข้าง จีบแบบรุกเร็ว รุกหนัก ก็พิจารณาดีแล้วกัน เพราะมันมีมากกว่าหนึ่งอะเนาะ คนมีคู่อยากให้ระวังนิดนึง ถ้าแบบคบไปแล้ว แล้วมีความรู้สึกว่ามีตัวเลือกเยอะอะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งน่าจะมีตัวเลือกเยอะ เพราะเสน่ห์แรงเนาะ เสน่ห์เป็นพิษเลย ต้องบอกแบบนี้เลย แล้ว third party ก็มีละหนึ่ง third party ยังไม่เท่าไหร่ แต่ คือเหมือนมีแล้วก็ยังมีเพิ่มเข้ามาอีก <laughs> คือก็อีลุงตุงนางเหมือนกันนะ เสน่ห์แรงนะครับ บอกเลย ชาวมิถุนนะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าเป็นกรณีไหนนะครับ สุขภาพนะ Four of Pentacles The Fool สะดุดหกล้มโหมงานหนักเนาะ แล้วก็จุดเสียดท้อง แล้วก็ โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจกล่องเสียงคอนู่นนั่นนี่เนาะ อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งโควิดก็ต้องระวังนะครับ เพราะเป็นอันนี้ แล้วก็ความดันโลหิตสูง แล้วเป็น กล้ามเนื้อใหญ่ๆด้วยนะ มัดใหญ่ของร่างกายอะไรอย่างเงี้ย ที่มันอักเสบมานานอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถ้าโหมงานหนักก็ มีสิทธิ์ได้นอนได้พักเหมือนกันนะ เอาจริง ถนอมมาหน่อยนะครับ โอเค ในเรื่องของงานโดมีความรู้สึกว่าบางคนถูกเชิญให้ออกอะ หรือบางคนมันมีแผนในเรื่องของการเปลี่ยนงานอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นอะขอให้ใจเย็นๆนะในเรื่องของงาน ไพ่ออราเคิลนะครับ3ใบ เป็นยังไงบ้าง Contemplation ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเนาะ ชาวมิถุนขอให้ใช้สติและ พิจารณาดีๆ ช่วงนี้โดเห็นเลยว่าคุณใจร้อนในช่วง3เดือนนี้คุณค่อนข้างใจร้อนและคุณค่อนข้างใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ไม่อยากให้เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับอยากให้ใจเย็นๆกว่านี้ ต้องบอกแบบนี้เลยมันเหมือนกับว่าคุณพยายาม handle อะไรหลายๆอย่างอ่ะมันทำให้คุณค่อนข้าง control อะไรได้ค่อนข้างยาก แต่ ถ้าสังเกตดีๆนะ ผู้หญิงแต่จิตใจเนี่ย ใจเด็ดมากเลย เพราะฉะนั้นอ่ะ ไม่ว่าการตัดสินใจอะไรอยากให้คุณ เก็บทรงแล้วไว้มาดดีๆถ้าคิดจะเด็ดขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะถ้าคิดจะไปต้องคิดให้รอบคิดให้ครอบเลยครับ เก็บรายละเอียดทุกอย่างว่าเราขาดตกตรงนั้นไปไหมพลาดตรงไหนไปหรือเปล่า ถ้าคิดจะย้ายงานนู่นนั่นนี่เนาะ หรือ ถ้าคิดจะทำอะไรสักอย่างขอให้มั่นใจว่า ขอให้ตัดสินใจและพิจารณาดีๆว่า ตัดสินใจไปแล้ว ทางเลือกที่เราเลือกไปมันสวยงามจริงๆAdventure อย่างที่บอกเนาะบางคนเนี่ยเป็นลักษณะของการที่ว่าทำงานหนัก hard worker พักผ่อนบ้าง <laughs> พักผ่อนบ้างตามสมควรเนาะ หรือบางคนมันเป็นลักษณะของการที่ว่าบางคนอะ สองจิตสองใจลักษณะเหมือนสองจิตสองใจว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ดีฉันจะไปดี ถ้า คุณพิจารณาดีแล้วถ้าคุณพิจารณาดีแล้วนะ ว่าการไปมันคุ้มกว่าอยู่ที่เดิมหรือจุดเดิมที่คุณเป็นอยู่ไปเถอะครับแล้วไปเปิดประสบการณ์ให้ตัวเอง แต่ถ้ายังไงก็พิจารณาแล้วไง เราถึงไปถูกปะ บางทีคุณอาจจะได้เจอหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากสิ่งที่คุณไปเจอมาก็ได้ และอย่างที่โดบอกเนาะบางคนบางกรณีมันเป็นลักษณะของการที่ว่า มันมีความกดดันมันมีความวิตกกังวลในหลายๆอย่างเนาะAmplify your positive emotion ก็ต้องบอกว่า อยากให้คุณ ดึงความเป็นตัวเองออกมาเยอะๆอะไรที่หายไปในช่วงเวลาหนึ่ง ค่อยๆเติบโตค่อยๆเรียนรู้แล้วค่อยๆเติบโต ค่อยๆกลับมาสดใสในแบบที่มันควรจะเป็นหรือคุณต้องการจะเป็นหรือคุณต้องการให้ได้มากกว่านี้แต่เริ่มจากที่ตัวเองก่อน ทางที่ไปมันอาจจะไม่สวยงามมากเท่าไหร่ หรือจะสวยหรือไม่สวยก็ตามก็แล้วแต่เนี่ย ดูอยากให้คุณ สดใสไว้ก่อน มองในแง่ดี มองในแง่ดี ไม่ต้องโลกสวยแต่มองบนความเป็นจริงอ่ะ ประมาณนั้น แล้ว มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณโดยที่คุณก็ ไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมา ประมาณนั้นเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ ชาวเมถุนครับ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง เจอเรื่องราวที่ดี โอกาสที่ดี ความรักที่ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ